บัณฑิตนิลกาฬบทที่82อานุภาพสยบมารขณะนั้นเองเงาร่างสีใสพันปรากฏขึ้นเป็นเท่าค่อมแดนเนี่ยสัวจอมแพทย์งมงายหมากรุกไปแล้วย้อนกลับพร้อมกับเพิ่มชายชราชุดเทาสีหน้าเยือกเย็นชั่วร้ายอายุประมาณ50ขึ้นอีกคนหนึ่งผู้คนทั้งสี่กระจายเป็นรูปพัดคุกคามมายังกึ่งกลางชนนีแห่งบูริมพอเบือนหน้ามองไปคิ้วขาวโพลงต้องขมวดมุ่นเข้าหากันตอนนี้นางประจันหน้ากับผู้วิเศษเสเพหากแม้นวกกายกลับไปจัดการกับศัตรูทั้งสี่พอดีเป็นโอกาสที่ผู้วิเศษเสเพสามารถทำร้ายซ้ำเติมทางด้านนั้นเท่าค่อมแดนเนี่ยซัวกล่าวว่า เล่าตัวเจ้พวกเรายังคิดรับการแนะนำสั่งสอนอีกทันใดเงาร่างสายหนึ่งคล้ายวิญญาณพูดพายกรีดว่าผ่านด้านหลังผู้วิเศษเสเพอย่างรวดเร็วว่องไวสุดบรรยายผู้วิเศษเสเพพันครางหนักๆสายร่างงนเงินล้มฟุบลงแน่นิ่งไม่เคลื่อนไหวอีกไล่ลมขวาเงากล่าวเสียงสั่นสะท้านคนผู้นี้มีท่าร่างว่องไวนักยี่ห้อไล่ลมขวาเงาของเราดูท่าต้องปลดลงแล้วน้องเราเห็นเป็นบุคคลเยี่ยงไรหรือไม่เต็งเฮากล่าวอย่างตื่นตระหนกคล้ายเป็นผู้คุมหน้าคนหนึ่งเราก็เห็นเป็นเช่นนั้นมีทราบใช้วิชาใดปิดชีวิตผู้วิเศษเสเพ อาจเป็นอาวุธลับชั่วร้ายใด เป็นไปได้หรือไม่ว่าผู้คุมหน้านั้นคือประมุขพรรคเทพมังกรเต็งเฮาสถานใจวูบรู้สึกว่าเป็นไปได้อย่างยิ่งยามนั้นชนนีแห่งบูริมได้ถลันเข้าประจันหน้ากับคู่ต่อสู้ทั้งสี่แล้วเต็งเฮาพันพบว่าสีหน้าเล่ากอผิดปกติไปจึงกล่าวเล่ากอเป็นไรหรือไล่ลมขวาเงาก้าวอย่างพุ่งพ่านจนบัดนี้เราเพิ่งทราบว่าชนายพลาดพลั้งเสียทีผู้เฒ่าไร้สภาพจนแทบเสียชีวิตที่แท้สำนักขโมยเราปรากฏสิทธิทรยศนั่นเอง เล่ากอชนายนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเล่า ชายชราชุดเทาที่กึ่งกลางวงนั้นเป็นหัวหน้าสาขาฝ่ายใต้สังกัดพรรคเรา คิดไม่ถึงมันกลับฝืนกฎระเบียบเข้าสังกัดป้อมจันทาเต็งเฮาอุทานดังอากล่าวว่า แต่นี่เกี่ยวข้องใดกับผู้เฒ่าไร้สภาพ ผู้เฒ่าไร้สภาพย่อมเป็นคนของป้อมจันทาได้เล่าสั่งให้จัดการกับเรา ไม่ถูกต้องผู้เฒ่าไร้สภาพเคยกระตุ้นข้าพเจ้าจัดการกับเฒ่าค่อมแดนเนี่ยสัวพวกมันย่อมไม่ใช่พวกพ้องเดียวกัน ตอนนี้ไม่ขอวิจารณ์เรื่องเหล่านี้เราต้องพิจารณาโทษศิษย์ทรยศ เล่ากอหากสอดมือเข้าไปในตอนนี้ก็ต้องตกเป็นเป้าของพรรคเทพมังกรและป้อมจันทราทั้งสองสำนักเกิงกลางวงแววเสียงตวาดดังสับสนชนนีแห่งบูริมได้หักล้างกับศัตรูทั้งสี่สภาพการต่อสู้ขายลมคุ้มผลข้างดุดันระทึกจิตยิ่งไล่ลมขวาเงาพันตบไหล่เต็งเฮาคราหนึ่งกล่าวว่า น้องเรายินยอมกระทำเรื่องราวให้กับเราประการหนึ่งหรือไม่ เล่าก็สั่งมาได้อย่างเต็มที่ ท่านเมื่อเรียนรู้วิชาแปลสภาพบัดนี้ก็แปลรูปลักษณะยึดถือสัญลักษณ์ประจำสำนักครากุมสิทธยศนั้นมันหากขัดขืนคำสั่งให้ประหารฆ่าโดยไม่ละเว้นเต็งเฮาขบกรามกล่าวว่า ตกลงผู้น้องจะปฏิบัติตามนี้ไล่ลมขวาเงาหลวงป้ายทองเหลืองกว้างเท่านิ้วมือ3 นิ้วจากอกเสื้อใบหนึ่งยื่นส่งต่อเต็งเฮากล่าวว่า นี่เป็นประกาศสิทธิ์สูงสุดของสำนักบรรดาศิษย์สำนักลักขโมยล้วนต้องเคารพเทิดทูนก่อนที่ท่านจะลงมือให้แสดงประกาศสิทธิ์นี้ก่อน มันมีชื่อฉายาใด โฉยฉิวแขะ บุรุษพันมือโง่เทียนหงเต็งเฮาพงกศีรษะรับทราบโคจรลมปานแปรสภาพเป็นนักศึกษาผิวกายดำเมื่อมผู้หนึ่งดีดกายประหลาดเข้าวงต่อสู้ดุจสายฟ้าหยุดมือเสียงตวาดครานี้เป็นจากจุดศูนย์อันลึกล้ำก้องกังวานดุจเพรีกลางสนามรบคู่ต่อสู้ทั้งสองฝ่ายพากันหยุดยั้งชะงักมือดีดกายออกนอกวงประกายตา10 สายสาดพุ่งมายังเต็งเฮาเป็นจุดเดียวทุกผู้คนรวมทั้งชนนีแห่งบูริมล้วนแตกตื่นสงสัยอย่างใหญ่หลวงบุรุษหนุ่มผิวกายหนาเมื่อมนี้กลับกล้าส่งเสียงตวาดว่าต่อหน้าบุคคลเหล่านี้ใหญ่มิใช่มีกำลังขวัญหน้าแตกตื่นนักเต็งเฮาประสานมือคารวะชนนีแห่งบูริมกล่าวว่าเล่าตัวเจ้อภัยที่มารบกวนชนนีแห่งบูริมขมวดคิ้วขาวโพงกล่าวว่า ท่านเป็นใคร ข้าพเจ้าได้รับคำสั่งมาพิจารณาโทษศิษย์ทรยศ วาจาพอกล่าวออกทุกผู้คนล้วนตะลึงลานอีกคราเต็งเฮาไม่แยแสสนใจปฏิกิริยาทั้งหมด รั้งประกาศสิทธิ์ในมือขึ้นสูงเค้นเสียงว่า โง่เทียนหงท่านจดจำวัตถุนี้ได้หรือไม่ ชายชราชุดเทาหน้าแปรเปลี่ยนไปโพ่งว่าท่านเป็นใคร จะนายยึดครองป้ายทองเหลืองนี้เต็งเฮาสู้เก็บป้ายประกาศสิทธิ์กล่าวเสียงเย็นชาไม่ต้องสนใจว่าข้าพเจ้าเป็นใครเพียงยอมรับนับถือป้ายประกาศสิทธิ์สำนักเราก็พอแล้ว บุรุษพันมือโง่เทียนหงกล่าวว่า ท่านคิดถ่ายทอดคำสั่งใดติดตามข้าพเจ้าไปหากแม้เราบอกว่าไม่เล่า ในเมื่อขัดคำสั่งกฎของสำนักจะไม่ผ่อนผันละเว้นขัดขืนคำสั่งแล้วจะเป็นไร ประหารโดยไม่ละเว้น บุรุษพันมือสถานเฮือกแต่แล้วแผดเสียงหัวเราะกล่าวว่าท่านกระทำได้หรือ ย่อมแน่นอนกล่าวจบสาวเท้าหาบุรุษพันมือเท่าคอมแดนเนี่ยสัวพันขยับกายวูบสกัดขวางทางไว้กล่าวอย่างเหยียดหยาม เด็กน้อยคิดทำอะไร เต็งเฮาชะงักเท้าลง คำเด็กน้อยระคายหูนักดังนั้นสวนคำไปเท่าค่อมแล้วท่านเล่าเด็กร้ายกาจเจ้ามีอายุสูงวัยปานใดกลับกล้าเรียกหาเราเช่นนั้น มิเรียกท่านเป็นเท่าค่อมก็ได้ท่านก็ยืดหลังขึ้นเป็นไร วาจานี้แดกดันอย่างเจ็บแสบนักทั้งไม่เห็นฝ่ายตรงข้ามอยู่ในสายตาชนนีแห่งบุริมอดแย้มยิ้มออกมาไม่ได้จอมแพทย์งมงายหมากรุกกับแค่นเสียงอย่างเดือดดาลเท่าคอมแดนเนี่ยสัวกับกระชากเสียงว่า เด็กน้อยกล่าววาจาก้าวร้าวเล่าหูต้องสั่งสอนเจ้าจบคำสะบัดฝ่ามือกระแทกใส่เต็งเฮาพลังฝ่ามือแหวกฝ่าอากาศดังเกลื่อนครั่นเข้มแข็งแกร่งกร้าวจนเพียงพอต่อการทลายศิลาเป็นผุยผงเต็งเฮาผนึกลมปานคุ้มของร่างกระจายไปทั่วสัมผางกายปักหลักยืนแน่วนิ่ง เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวเต็งเฮายืนหยัดมั่นดุจขุนเขาไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่น้อยทุกผู้คนในบริเวณแตกตื่นจนยืนตะเริงรานคิดไม่ถึงว่าเต็งเฮาจะต้านรับพลังการจู่โจมได้โดยไม่หลบเลี่ยงบุรุษพันมือโง่เทียนหงหน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงสำนึกว่าเหตุการณ์ผิดท่าไปแล้วเต็งเฮาพากระชากกระบี่ออกตวาดว่าโง่เทียนหงติดตามเราออกเดินทางทำไม่ได้ อย่างนั้นได้แต่ดำเนินการพิจารณาโทษท่านแล้วสำนักเราไม่มีบุคคลเยี่ยงท่านความไปมาของท่านน่าระแวงนักหรือป้ายประกาศสิทธิ์เป็นของปลอมและท่านรู้จักสิทธิ์ทุกผู้คนของสำนักเราวาจานี้ถามไทยจนบุรุษพันมือนิ่งอึ้งไปเต็งเฮาสาวเท้าเคลื่อนกายอีกคราบรรยากาศพันเขม็งตึงเครียดขึ้นเท่าคอมแดนเนี่ยสัวขวางกั้นอยู่เบื้องหน้าหากไม่ยอมหลีกทางเต็งเฮาก็ต้องหักร้างกับมันก่อนบุรุษพันมือและจอมแพทย์งมงายหมากรุกพันสะอึกมาจากด้านข้างดูท่าทีคิดผนึกกำลังกุ้มจู่โจมใส่เต็งเฮาชนนีแห่งบูริมถอยกายช้าๆเจตนาของนางเด่นชัดยิ่งต้องการให้เต็งเฮาหักล้างกับฝ่ายตรงข้ามนางสามารถตักตวงผลประโยชน์โดยไม่ต้องลงมือในยามนั้นเต็งเฮาเคลื่อนเข้าใกล้เท่าค่อมแดนเนี่ยสัวจนเอื้อมมือสัมผัสถูกแล้วเท่าค่อมแดนเนี่ยสัวพันตวาดก้องผากกระแทกฝ่ามือทั้งสองออกในระยะประชิดใกล้พลังฝ่ามือพอทะลักออกก็บรรลุเต็งเฮากรีดกระบี่วาบออกกระบวนท่าเกลียวกราดรุนแรงสุดต้านรับเท่าคอมแดนเนี่ยสัวหากไปล้างฝ่ามือกลับอาจต้องบาดเจ็บตามกันและผู้เสียเปรียบย่อมต้องเป็นมันเท่าคอมแดนเนี่ยสัวหน้าแปรเปลี่ยนไป กรีดเฉียงเฉียงไปแปดเทียเลี่ยงลบจากท่าจู่โจมอันเกลี้ยกล่อมขณะเดียวกันจอมแพทย์งมงายหมากรุกแยกย้ายเป็นหนึ่งซ้ายหนึ่งขวากระแทกกระทันพลังฝ่ามือใส่เต็งเฮามรสุมพลังก่อเกิดเป็นวังวนจนสภาวะกระบี่เต็งเฮาชะงักงันวูบเป็นเหตุให้เฒ่าค่อมแดนเนี่ยสัวหลบเลี่ยงได้อย่างสบายอารมณ์เต็งเฮาตาเจิดจ้าดุจสายฟ้าพุ่งควับเข้าหาบุรุษพันมือปลายกระบี่แผ่ประกายเย็นเยียบออกกระจายกว้างไพศาลแปดเทียปฏิกิริยาดังกล่าวล้วนอุบัติขึ้นในเวลาชั่วพริบตาบุรุษพันมือบิดกายตวัดมือขึ้นอาวุธหาใหญ่สาดครอบคลุมใส่เต็งเฮามีจำนวนมากมายจนจำแนกประเภทไม่ออกเต็งเฮาคบกรามกรอดกวาดแกว่งกระบี่ปัดไปแววเสียงติงติงตังตังอาวุธปิวกระจัดกระจายเต็มท้องฟ้าบุรุษพันมือชกฉวยโอกาสชั่ววูบนั้นสะกิดเท้าถอยปราดไป3 วา วินาทีนั้นเท่าคอมแดนเนี่ยสัวและจอมแพทย์งมงายหมากรุกถลันถึงด้านหลังเต็งเฮากระแทกกระนำฝ่ามือออกพลังฝ่ามือสามขุมยามรวมตัวกันอานุภาพคล้ายเหมาะสมอันคุมข้างพายุกลางทะเลทรายเพียงพอต่อการหอบเอาขุนเขาทลายราบลงเต็งเฮาได้ยินซุ้มเสียงแหวกฝ่าอากาศก็ตื่นตัวในบัดดลแต่คิดวกกายไปต้านรับกับมิทันท่วงทีแม้ถลันหลบก็ทำไม่ได้ทางนี้เพราะพลังฝ่ามือทั้งสามสายจู่โจมออกอย่างรวดเร็วทั้งแผ่รัศมีกว้างไพศาลในยามชุลหุกบังเกิดปฏิภาณดีดกายไปตามสภาวะโถมปราดใส่บุรุษพันมือทั้งนี้เพราะสภาวะเสริมส่งทั้งลดทอนพลังฝ่ามือที่กดกระหน่ำมาปฏิกิริยาที่ถาโถมใส่จึงว่องไวดุจประกายไฟแลบพุ่งบุรุษพันมือก็มีท่าร่างหน้าแตกตื่นบิดกายหมายหลบเลี่ยงจากด้านตรงแต่ยังชักช้าไปชั่ววูบถูกรังสีกระบี่กรีดวาบใส่ครางหนักๆแล้วร่วงหล่นลงกลางพงหญ้าเต็งเฮาทั้งนี้เพราะถูกขุมกำลังที่เบื้องหลังผลักใส่มิอาจบังคับท่วงท่าได้กับล้ำหน้าไป2 วาจึงสามารถทิ้งตัวลงขณะจะหวนกลับไปคร่ากลมบุรุษพันมือเท่าคอมแดนเนี่ยสัวและพวกทั้งสามก็ถลันตามติดมาดุจเงาตามตัวเต็งเฮาไม่รอให้ทั้งสามมีโอกาสลงมือก็สะบัดกระบี่พุ่งวาบเข้าหาเท่าค่อมแดนเนี่ยสัวเท่าค่อมแดนเนี่ยสัวเพิ่งชะงักเท้าลงสภาวะกระบี่อันเกรี้ยวกราดก็กระจายจ้ามาถึงรีบถีบเท้าใส่พื้นดินถอยล่นไป2 วาเต็งเฮาถอยก่ายวูบปาดกระบี่ใส่จอมแพทย์งมงายหมากรุก ขณะเดียวกันบุรุษพันมือได้ถดถอยห่างไป3 วาอย่างเงียบงันพอดีขึ้นไปยังที่ซึ่งเต็งเฮาและไล่ลมขวาเงาเล้นกายอยู่เมื่อครู่จอมแพทย์งมงายหมากรุกในเลก้าปะทะกับคมกระบี่เต็งเฮาแยกย้ายกันถอยห่างไป เป้าหมายของเต็งเฮาคือบุรุษพันมือดังนั้นไม่ได้ล่าติดตามทันใดอีกด้านหนึ่งแววเสียงครางหนักๆขึ้นเต็งเฮาอดเบือนหน้าไปไม่ได้และเห็นชนนีแห่งบูริมรั้งไม้เท้าขึ้นสูงเท่าค่อมแดนเนี่ยสัวอาปากกระอักฤทธิ์ออกมามิทันถามไถ่ก็ทราบได้มันถูกทำลายไปไม้เท้าหนึ่งความคิดมิทันสิ้นสุดเท่าค่อมแดนเนี่ยสัวพันดิดกายจากไปจอมแพทย์งมงายหมากรุกก็หลบหนีไปอีกทิศทางหนึ่งเต็งเฮาคุ้นคิดป้อมจันทาทุ่มเทยอดฝีมือมากมายปานนี้คงคิดปฏิบัติการใดแต่คิดไม่ถึงว่าจะมีบุคคลเยี่ยงชนนีแห่งบูริมปรากฏขึ้นและผู้วิเศษเสเพเสียชีวิตโดยไม่คาดหมายเป็นเหตุให้พวกมันพ่ายแพ้ทั้งกระดาน ขณะขบคิดพันฉุกคิดถึงบุรุษพันมือพอเหลียวหน้าไปถึงกับใจหายวาบบุรุษพันมือกับเล้นหายจนไร้ร่องรอยตนนับว่าชราใจไปจริงๆแล้วนี่จะตอบต่อเล่ากออย่างไร ดังนั้นสะกิดเท้าดีดกายกลับมาชนนีแห่งบูริมพันส่งเสียงตวาดขึ้นสถานแก้วหูเต็งเฮาจนลั่นอื้ออึงเต็งเฮาขบคิดอย่างว่องไวไล่ล่าไปตอนนี้เกรงว่าไม่ทันท่วงทีดังนั้นสลายพลังทิ้งตัวหมุนกายกลับชนนีแห่งบูริมก็ถลันถึงเบื้องหน้าของตนแล้วเต็งเฮากล่าวว่า เล่าตัวเจ้มีคำแนะนำใดจะสั่งสอน ชนนีแห่งบูริมตาสาดประกายเขียวปัดเพ่งมองจ้องหน้าเต็งเฮากล่าวว่า เจ้ามาที่นี้เป็นเวลานานแล้วกะมังเต็งเฮาใจหายว่าที่แท้ร่องรอยของตนตกอยู่ในสายตาฝ่ายตรงข้ามแต่แรกได้แต่กล่าวอย่างเยือกเย็นถูกแล้ว สหายร่วมทางของเจ้าก็ไม่เลวนักเต็งเฮาสถานใจอีกคราทราบว่าดังหมายถึงเล่ากอไล่ลมขวาเงาจำต้องกล่าวว่า เล่าตัวเจ้ชมเชยไปแล้วเฮ้บัดนี้ฟื้นคืนสู่โฉมหน้าแท้จริงของเจ้ามา ความตื่นตระหนกของเต็งเฮาครานี้ใหญ่หลวงนัก นางทราบได้อย่างไรตนแปรสภาพเป็นนักศึกษาผิวดำเมื่อมดังนั้นโพ่งว่า เล่าตัวเจ้ อาศัยดักวิชาแปรสภาพไม่อาจตบตาเราผู้เฒ่าได้หรอก เต็งเฮาอับจนปัญญาได้แต่สลายวิชาแปรสภาพฟื้นคืนสู่โฉมหน้าแท้จริงชนนีแห่งบูริมผงกศีรษะชมเชยว่า นับเป็นอัจฉริยะอันเด่นล้ำจริงๆเจ้าเรียกว่านักศึกษาพเนจรใช่หรือไม่ เต็งเฮาสมองพองโตแทบระเบิดชนนีแห่งบูริมกลับสามารถระบุบอกความเป็นมาของตนได้หรือนางสามารถพยากรณ์อย่างทราบทุกเรื่องราวตลอดลายทางที่ย่างเท้าเข้าสู่เทือกเขา ไม่เคยเผชิญพบคนของพรรคเทพมังกรมาก่อนนี่จะกล่าวอ้างได้อย่างไรยามนั้นกล่าวว่า ถูกแล้วเล่าตัวเจ้พยากรณ์ทราบได้หรือ ชนนีแห่งบุริมไม่ตอบคำหันเหหัวเรื่องว่า เจ้าเร่งรถมาที่นี้ใหญ่กัน เต็งเฮาขบคิดแล้วกล่าวสะกดติดตามคนของป้อมจันทามา เจ้ามีความอาฆาตแค้นกับป้อมจันทาเป็นความแค้นลึกล้ำดุจห้วงสมุทร เจ้าทราบศักดิ์ศรีของเราผู้เฒ่ากระมัง เต็งเฮาฉุกใจคิดหรือนางเป็นประมุขพรรคเทพมังกร แต่ไม่ถูกต้องนางไหนเลยมีธิดาอ่อนเยาว์เยี่ยงเหมยสะท้อนหิมะดังนั้นกล่าวว่า เล่าตัวเจ้เป็นคนของพรรคเทพมังกร นั่นย่อมแน่นอน ผู้เยาว์ทราบได้เพียงนี้เองชวนีแห่งบูริมสำรวจดูเต็งเฮาอีกคราประกายตาเยี่ยงนั้นทำให้ผู้คนอยากอย่างคาดคำนวณในยามนั้นเงาร่างไหลสายไล่ล่ามาถึงเต็งเฮาพอกวาดตาไปอดสถานใจไม่ได้ผู้ถูกไล่ล่าเป็นหุยเยี่ยงหงอตามติดด้วยชายชราชุดเหลืองผู้หนึ่งและเทวทูตเทพมังกรสองนางหุยเยี่ยงหงอหันกายไปปะทะหักล้างสี่คนสี่กระบี่ต่อสู้กันจนชุลมุนวุ่นวายดูท่าทีหุยเยี่ยงหงอไม่ใช่คู่มือคนทั้งสามตกเป็นฝ่ายต้านรับถ่ายเดียวเต็งเฮายุ่งยากใจยิ่งหากแม้นตนเสนอหน้าไปอย่าไม่ใช่เปิดเผยศักดิ์ศรีแท้จริงของหุยเยี่ยงหงอเมื่อครู่ตนเพิ่งบอกว่าป้อมจันทามีความแค้นกับตนอย่างลึกล้ำหุยเยี่ยงหงอเป็นหู้จงกรรมภายในป้อมจะอธิบายอย่างไรกันเพียงชั่วพริบตาหุยเยี่ยงหงอก็ตกอยู่ในสถานการณ์อันล่อแลกคับขันเต็งเฮาขบคิดอย่างว่องไวกล่าวว่าเล่าตัวเจ้โปรดสั่งพวกมันหยุดมือเพราะเหตุใดผู้ยาวมีวาจาจะกล่าวชนนีแห่งบุริมกล่าวเสียงกังวาน พวกเจ้าหยุดมือชายชราชุดเหลืองและสองเทวทูตเทพมังกรพากันดีดกายออกจากวงคารวะมายังด้านนี้แต่ไกลส่วนหุยเยี่ยงหงอใช้กระบี่ยันพื้นพักผ่อนหอบหายใจชนนีแห่งบุริมกล่าวเสียงทุ้มหนัก เจ้ามีวาจาใดคิดบอกกล่าว